เวลา 14:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระเกศและทรงเป็นประธานในพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้ดำเนินงานโครงการเฉลิมพระเกียรติ 65 พรรษาเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 65 พรรษาวันที่ 2 เมษายน 2563 และแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระราชทานแก่มหาวิทยาลัยและประชาชนตลอดมา โดยเฉพาะการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางศิลาฤกษ์ก่อตั้งสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียนและทรงเปิดมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาในปี 2526 มหาวิทยาลัยจึงร่วมกับมูลนิธิมหาวิทยาลัยมหิดลในพระราชูปถัมภ์และมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาดำเนินงานโครงการได้แก่การจัดสร้างพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก 65 นิ้วได้รับพระราชทานนามว่าพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณนำแบบมาจากพระพุทธมหาลาภซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ได้พระราชทานแก่มหาวิทยาลัยเมื่อปี 2535 และการจัดสร้างหอพระเฉลิมพระเกียรติได้รับพระราชทานชื่อว่าหอพระพุทธมหาสิริพีรยพัฒน์เพื่อประดิษฐานพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณและก่อสร้างลานปฏิบัติธรรมบริเวณด้านหน้าอาคารอำนวยการของสถาบันพัฒนาสุขภาพอาเซียนมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ตลอดจนยังได้รับพระราชานุญาตให้จัดสร้างพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณขนาดหน้าตัก 16 นิ้วและ 9 นิ้วและเหรียญพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณเพื่อเป็นที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณ ในการดำเนินงานโครงการสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้ประทานแผ่นทองทรงจานและชนวนเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในการประกอบพิธีเททองหล่อพระเกศพระพุทธมหิดลมงคลปัญญาญาณและสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารได้มอบพระบรมสารีริกธาตุให้อัญเชิญไปบรรจุบนพระเกศด้วย